แป๊บนึงนะครับ วันนี้ผมมีเพลงจะมา เสนอให้ทุกคนฟังนะฮะ เฮ้ย ครับผม ก็เดี๋ยว สวัสดีครับทุกคน ก็ห้าพันคนแล้ว ผมจะวันนี้ผมจะมาแบบ อวดทรงผมใหม่แล้วก็ อ่า ป้ายยาเพลงครับ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ พี่บีเวอร์ถามว่าอยู่ไหนอะ ไม่รู้จริงๆเหรอพี่ นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอ อ่าไหนๆพี่บีเวอร์เข้ามาแล้วนะฮะ คือ ผมแบบ ผมจะเผาพี่บีเวอร์เลยแล้วกัน เพราะพี่แกไม่น่ารู้หรอก คือพี่บีเวอร์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่า อ่าเมื่อคืนแบบ คือพี่บีเวอร์นอนใช่ไหม พี่บีเวอร์นอนอยู่ แล้วแบบวันเนี้ย เหมือนมีพี่ตู้เซฟกับพี่เจฟแกนอนไง แกนอนอีกห้องนึง ซึ่งปกติอะผมจะนอนแยกนอนคนเดียว อยู่ห้องนั้นแหละ ใช่ แล้วเสร็จปั๊บทีเนี้ยเหมือนพอพี่ตู้เซฟกับพี่เจฟมา อ่า แกก็นอนด้วยกันใช่ไหม ผมก็เลยต้อง move ไปนอนกับพี่บีเวอร์ เสร็จปั๊บ ตอนมันก็ดึกละ ประมาณแบบตี หนึ่งละ ผมเข้าไป <laughs> พี่บอกอ่าได้ดิ คือผมเข้าไปนอนเนี่ย <laughs> ผมเข้าไปนอนเนี่ยทุกคน ผมได้ยินเสียงพี่บีเวอร์กรนอะ คือพี่บีเวอร์แบบกรน นะครับ ก็อยากจะบอกไว้นะฮะ ใครนอนกับพี่บีเวอร์ฮะ ระวังพี่บีเวอร์กรน ครับผม เนี่ยจุดประสงค์ที่จะเล่าให้ฟังนะฮะ ครับผม มีคนบอกเสียงเบาอะฮะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ดังกว่าเดิมแล้วกัน แต่ผมมีเพลงจะให้ทุกคนฟังนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวไปทีละอย่าง เดี๋ยวมีคนบอกให้รีวิวเล็บ เราจะแบบ เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะทุกคนครับปิดเพลงก่อน
เฮ้ย
อ่ะ คือเมื่อกี้ฮะคือเมื่อกี้บิ๊กบูมบอกว่าผมกลใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวปิดไลฟ์
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่รู้ไหมฮะวันนั้นนะครับเอ้ยเมื่อเมื่อเช้าผมตื่นมาตอนตีห้านะครับผม
เดี๋ยวปิดไลฟ์
ผมงงว่าทำไมผมตื่นตีห้าผมถือว่าเป็นเช้าที่ผมตื่นเร็วที่สุดตั้งแต่อยู่นี่เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะบิ๊กบูมมันกลครับผมแล้วผมเอาจริงๆอันนี้เรื่องจริง
ครับ ทำไม เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
มึงกลจนกูตื่นแล้วผมหลับต่อไม่ได้ครับผมก็เลยโอเคงั้นกูตื่นเลยแล้วกัน ก็เลยตื่นแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับผม
ฮะ พี่ไม่ได้ตื่นแต่เช้าพี่ไปนอนต่อด้วย
ก็นอนต่อเมื่อกี้
ใช่คือผมจะบอกนะครับอันนี้
แต่ topic คือบิ๊กบูมมันกลครับผม
ไม่คือผมแก้ข่าวก่อนเลย
ยังไง
คือพี่พอพี่กลเสร็จใช่ไหมนึกว่าอ่ะถ้าคนเราหลับสนิทอะคนเราจะไม่กลใช่ปะแต่พอแบบพี่กลแล้วผมหลับไม่สนิทเนี่ยมันเลยทำให้ผมกลต่อ
จริงเหรอ
ใช่
ไม่รู้แหละแต่มึงกลแค่นั้นแหละอะไรมึงกลตั้งแต่ตีหนึ่งจนตีห้าเลยเหรอ
ไม่พี่กลอะผมรู้แค่ว่าพี่กล
อ่ะมึงก็กลเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> โลกนี้ใครไม่กลบ้างวะ แต่พี่บูมมันกลเสียงดังมากผมก็เลยเออโอเคตื่นก็ได้
เฮ้ย ลุกไปเปิดแอร์เลย
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับทุกคนนะครับโอเคก็มาเท่านี้
ครับเฮ้ยแต่อยากจะบอกเลยว่าขอฝากผลงานเพลงพี่ผมนะฮะ
อ่ะได้ดิ
เพลงมุม
เออ ต่อทุกคนต่อละโอเคตอนนี้
ครับผมอันนี้ก็คือ อ่าพี่คนนี้ชื่อพี่บีเวอร์นะครับเป็นพี่ในค่าย Rookie Thailand ของเรานี่แหละฮะ
นะฮะ
ถ้าใครยังไม่รู้จักนะฮะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวผมจะซื้อยาฆ่าน้ำขาวมาครับผม
เอามาทำอะไร
ยาลดกล
เฮ้ยอันนั้นมันอย่าลดกฎ
แฮ่
หากันไปฮะแบบเบาๆก็เอาหมดเนาะ
เอ้ยฮะผมก็ไปแล้วฮะมาแก้ข่าวเฉยๆ
ครับผม
ไว้เจอกันไปดูการ์ตูนนะ
ครับ
ลองลองกินข้าวนะ
ได้พี่ ครับผม ถ้าสมมุติใครจะตัดไปลงอะไรนะอย่าตัดช่วงเมื่อกี้ไปลงนะเอาแค่ช่วงที่ผมพูดว่าพี่บีเวอร์กลลง ก็พอนะครับ ถ้าใครตัดช่วงที่พี่บีเวอร์พูดเมื่อกี้ลงด้วยผม report คลิปเลย คลิปบินเลย เอ้ยคือผมยัง ขายเพลงไม่จบเลยพี่บีเวอร์มากวนแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังใหม่ ซึ่งเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรก็ไปหาเอาเองนะครับผม ครับผม เดี๋ยวก็ฟังเพลงไปด้วยแล้วกันแล้วก็แบบ เดี๋ยวผมพูดไปด้วยเลย ก็คือ อันนี้เพลงมันได้ยินไหมมันได้ยินเสียงเพลงไหม ครับ ก็ อันนี้มันได้ยินเสียงเพลงไหมทุกคน นี่ผมรออ่านนะเนี่ยไม่มีใครพิมพ์เลย สวัสดีครับทุกคน อันนี้คือได้ยินเพลงไหมเนี่ยผมอุตส่าห์รอคำตอบจากทุกคนโอเค คือ ผมอ่ะจะเล่าให้ฟังว่า เหมือนก่อนหน้าเนี่ยเหมือนผมเคยเปิดโหวตไปว่า จะตัดผม two block หรือว่าตัด mullet mullet มันก็คือการที่แบบเราตัด ชึบแค่นี้แบบให้มันเป็น แล้วเราก็จะเว้นรากไทรไว้ ซึ่งทุกคนก็บอกว่าส่วนใหญ่อะจะบอกให้ตัดทรงเดิมทรงเดิมของผมก็คือ two block ก็คือมันจะเป็นการตัดอย่างเงี้ย แล้วแบบให้ผมด้านบนอะมันตกตกลงมาอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าสังเกตดีคือผมด้านบนผมจะสูงมากแล้ว แล้วเราก็จะไว้ผมให้มันตกลงมา ครับผม แล้วพอเสร็จทีเนี้ย พี่นิวบอกอยากตัด skinhead ได้ดิ ได้ดิ เฮ้ยยังอธิบายไม่จบเลยแล้วเสร็จปั๊บทีเนี้ยแต่รอบเนี้ย ผมก็ไปตัด mullet มาจริงๆถึง ถึงใครจะบอกว่ามันไม่เข้าก็เหอะแต่ผมตัดมาแล้ว แล้วผมก็ว่ามันก็มันก็เท่ดีอะทุกคนมันแบบ รีวิวเลย คือมันมันเป็นทรงที่แบบว่า อย่างเงี้ยมันเป็น mullet แบบสั้นอะถ้า mullet ยาวก็คือแบบด้านหลังมันต้องแบบตกลงมาด้วยอะ get ไหมมันมันจะยาวแต่ว่าถ้าสั้นมันจะเป็นอย่างนี้ get นะทุกคน get นะ นะฮะ เนี่ยมันจะเป็นแบบ ชื่อใหม่เงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยทุกคน ดังนั้นทุกคนก็จะได้เห็นผมตัดทรงนี้ไปอีกประมาณโอ้ยนานอะ ครับ ครับผม รีวิวอะไรอีกดี มีรีวิวเล็บฮะคอนเทนต์ของเราวันนี้มีรีวิวเล็บ นี่ ตัวอันแรกก็จะเป็นรูปยิ้มนะครับเพราะผมรู้สึกว่าพอแบบหน้ายิ้มมันมาอยู่กับ บนเล็บสีดำอะมันดูแบบสวยดีแล้วมันมันสดใสอะ อันที่สองนะครับเป็นคำว่าบิ๊กฮะตรงนิ้วกลาง อันนี้ค่ะผมทำข้างซ้ายนะทุกคน อันนี้ก็เป็น คำว่าบิ๊ก ครับผมคำต่ออันต่อไปก็จะเป็นบูมฮะที่ที่นิ้วนางมันเนี่ย ใช่พอรวมกันก็จะเป็นบิ๊กบูม ซึ่งผมรู้สึกว่ามันแบบมันเท่มากเลยเวลาแบบ เวลาเราทำแบบอะไรเงี้ยที่มันเห็นแบบเล็บเล็บเราที่เป็นสีอะทุกคน อืม อืม โหยเท่สุดๆไปเลย <laughs> เท่ปะ ครับ ครับผม อยากโดนคุณบอบอ report คลิป ได้เลยครับเนอะถ้าใคร cap อันเมื่อกี้ลงเดี๋ยวผมไป report คลิป เอาให้บินกันไปข้างเลย ครับ บอบอขอสามท่า ถ้าขอแล้วผมจะใช้ท่าอะไรถ่ายรูปอะ ครับ แล้วก็ วันนี้คือผมจะมาบอกว่า ไลน์บ้านนะครับ ไลน์ ไลน์สแควร์บ้านอะ ทางแอดมินเขาเปิดบ้านที่สามแล้ว นะครับผม ซึ่งทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่า มันจะไม่มีผมอยู่ เพราะว่าผมอยู่ทุกบ้านนะ ผมก็เป็นหนึ่งในแอดมินเหมือนกัน ใช่ เพราะว่าถ้าใครผิดกฎบ้านนะ ผม <laughs> ผมเตะออกบ้านเลย โหดปะ โหดปะทุกคน นิชากับนิชาใครใจร้าย โอ้ย คือพี่นิชาเนี่ย เป็นคนที่แบบบ่นเก่งมาก บ่น บ่นทุกเรื่องเลย แล้วแบบเหมือน เหมือนแบบพอเราอยู่ อยู่ที่ออฟฟิศนานๆอ่ะ มันทำให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้น เราจะเริ่มแบบ เริ่มสู้กับ อ่า คำบ่นของพี่นิชาได้ ประมาณหนึ่งฮะ แต่ก็ยังไม่หมดหรอก มีคนบอกอยากได้โค้ด ไลน์สแควร์บ้านนะฮะ อยากได้โค้ด ไลน์สแควร์บ้านเหรอ ไม่ให้หรอก ไปหาเอาเลย ไปหาเอาเลย นะครับ <laughs> จริงทุกคนคือแบบ พี่นิชาแบบ เฮ้ย มีใครถามว่าบิ๊กบูมกลัวพี่หยินหรือเปล่า ผมบอกเลยใช่ไหม ถ้าใครถามอ่ะ เดี๋ยวผมบล็อกก่อน <laughs> หยอกหยอก อย่าถามอีกนะ อย่าให้รู้นะ นะครับ ครับผม ใครอยากได้ลายบ้านที่สามครับ ตอนนี้เหมือนบ้านที่สามยัง ยังไม่เต็มมั้ง เดี๋ยวผมขอเข้าไปดู สัก นี่ใครนินทาผมในกลุ่มบ้านผมเห็นหมดนะ สักครู่นะครับ โอ้ย ลายบ้านที่สามมีแบบ มีแปดสิบเจ็ดคนเองอะ ซึ่งแบบ ครับผม ใช่ มีแปดสิบเจ็ดคน แต่ถ้าใครอยากได้ลายบ้านนะ ผมบอกได้คำเดียวว่า ไม่ให้หรอก ไปหาเอา ครับ ขอ คิว อาร์ code หน่อย ใครอยากได้ ใช่ครับ ใครอยากได้ คิว อาร์ code เข้าไปใน ไอ จี Big Boom Official นะครับ มันเป็น ไอ จี บ้าน ใช่ ไอ จี ของทางแอดมินบ้านนะครับ เขาก็น่าจะมี มีแจกไว้อยู่แหละ เขา เขาต้อง น่าจะต้องมีแหละ <laughs> ต้องมีสักหน่อยแหละ ครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ เป็นช่วง A and Q กับ Big Boom ฮะ คิว แอนด์ เอ มันซ้ำเยอะเลย อยากเป็น A and Q มีคนบอกเผาพี่บอลเหรอ โอ้ย เรื่องพี่บอลนี่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเลยอะ จริงอะ เรื่องพี่บอลเนี่ย มานานยังครับ โอ้ย มานานแล้วฮะ ตั้งแต่เดือน เดือนที่แล้วเลยฮะ จริง อยู่แบบ ใช่ครับ มานานนะฮะ มาออฟฟิศอะ หรือหมายถึงมาไลฟ์ ครับ งงดิผมหายไปไหนมา ตอนเนี้ยคือ แบตผมเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ มีคนบอกเผาพี่บูมอะฮะ พี่บูมไม่ ไม่ค่อยเข้าออฟฟิศอะช่วงเนี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าแบบจะหาวีรกรรมอะไรจากพี่บูมได้ตอนนี้ <laughs> ครับ ใครอยู่ออฟฟิศบ้าง โอ้ย เยอะฮะ เยอะเลย มีประมาณสามคนอะ <laughs> จริงนะทุกคนแบบ เหมือนแบบ ทุกคนเขาแบบแยกย้ายกันไป ไอ้นี่แล้ว แยกย้ายกันไปอยู่พื้นที่ของตัวเองแล้ว ก็คือตอนเนี้ยบ้านหลังเนี้ย บ้านที่ผมอยู่เนี่ย มีกันแค่แบบสามคนอะ คือพี่นิชา มีผม มี พี่บีเวอร์ สามคนเท่านั้นนะฮะทุกคน บอบอพูดภาษาอีสานน่ารักมาก ขอบคุณครับ แต่ผมไม่พูดให้ฟังหรอกนะ ถ้าอยากฟัง คือแบบเวลามีคนมาขอให้เราพูดอีสานใช่ไหม อ่ะ มัน มัน ผมว่าน่าจะเป็นหลายคนอะ แบบเวลาเหมือนเราแบบเป็นคนมาจากภาคเหนือภาคอะไรเงี้ย เขาจะชอบแบบ เอ้ย พูด พูดภาษาเหนือให้ฟังหน่อย พูดภาษาใต้ให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะเกิดคำถามแรกขึ้นมาในหัวเราว่า พูดว่าอะไรดีวะ ใช่ไหมครับทุกคน คือ เราจะเกิดคำถามในหัวว่า เราต้องพูดอะไร ใช่ ใช่ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าจะให้ผมพูดอีสานอะ คือจะให้แบบมาบุมบาแบบ เอ้ย มาจากขอนแก่นเหรอ พูดอีสานให้ฟังหน่อย อย่างเงี้ย ผม ผมจะ พูดไม่ค่อยได้ เพราะผม มันต้องมีแบบเหมือนแบบ feeling มาก่อนอะ มี feeling แบบ สมมติมีคนแบบคุยภาษาอีสานกับเรามาก่อนเงี้ย เราจะแบบ พูดได้เลย เพราะเหมือน เหมือนมันมี feel มาแล้วไง เหมือนเขา เขาส่งมา เราก็รับแล้วตอบกลับ แล้วพอเราเริ่มพูดภาษาอีสานไปสักพักอะ มันจะเริ่มกลับมาพูดไทยไม่ได้ เหมือนแบบ สมองมันจะเปลี่ยน time zone มันจะเปลี่ยนไปอยู่อีสานก่อน get ไหม พอเราจะกลับมาพูดไทยอ่ะ มันต้องเปลี่ยน time zone ไทยกลับมาก่อน ใช่ เป็นภาษาภาคกลางอีกที ดูดูแบบมีสาระเนาะขนาดแบบเราพูดเรื่องไม่มีสาระยังทำให้มีสาระได้ บอบอโชว์เล็บหน่อยนี่ฮะ ก็จะเป็น รูปยิ้มนะครับอยู่ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายรูปคำว่าบิ๊กนะฮะอยู่ที่นิ้ว กลาง ข้างซ้ายแล้วก็คำว่าบูมอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายครับ ก็รวมกันเป็น บิ๊กบูม ชอบอะชอบแบบชอบแบบเวลาโชว์เล็บแล้วแล้วมันแบบ ชอบมันจะชอบทำอย่างนี้อัตโนมัติอะเพราะรู้สึกว่าเล็บเล็บเราสวยอะเก็ตนะ เนี่ย ใช่ครับแบตผมเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ บอบอยชอบนิ้วไหนสุด ผมอ่ะ ผมชอบผมชอบนิ้วโป้งครับเพราะว่าเอ้ยนิ้วโป้ง <laughs> นิ้วโป้งเอ้ยนิ้วโป้งนี่มันเป็นภาษาอีสานป่ะทุกคน ใช่ป่ะ หรือว่าผมคิดมากไปเองอ่าแต่ผมชอบนิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือนะฮะเพราะผมรู้สึกคือผมมาเป็นคนชอบหักนิ้วมากนะทุกคนทุกคนแบบชมว่านิ้วผมสวยแต่จริงๆแบบ คือผมหักนิ้วแบบ หักบ่อยอะ แล้วผมรู้สึกว่า นิ้วโป้งมันแบบ <laughs> นิ้วโป้งมัน มันหักแล้วมันแบบ สนุกอะ รีวิวข้างขวาข้างขวาไม่ได้ทำนะนี่ทำแค่สามนิ้ว เท่านั้น ครับ เพื่อนผมชื่อติวเตอร์เขาเข้ามาเมนนะ <laughs> ว่าให้ว่าวอีสานให้ฟังหน่อยผมบอกเลยว่า ไม่ได้หรอก <laughs> พี่บอบอรีวิวตัวเองหน่อยนะฮะอืม ผมรู้สึกว่าผมอะเป็นคนที่ ตลกคนหนึ่งเลยทุกคน อ่าแล้วผมจะบอกว่าถ้าสมมติผมหายไปเนี่ย หายไปแบบไม่ได้บอกทุกคนอะ รู้ไว้นะว่า แบตหมด เพราะตอนนี้น่าจะใกล้แล้วฮะ มันโทรศัพท์ผมมันแบบ แบตมันเสื่อมอะทุกคนเก็ตปะ ตอนนี้คุณภาพแบตมันนะเขาเรียกอะไรสุขภาพแบตอะ มันน่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองมั้งเนี่ย มันเลยแบบแบตค่อนข้างที่จะไม่ทน ครับผม บอบอบอกินอะไรหรือยังอ่า กินกินเวย์ไปครับเพิ่งออกกำลังกายเมื่อกี้เดี๋ยวอีกเนี่ยถ้าสมมติแบตหมดปั๊บเดี๋ยวผมลงไปลงไปข้างล่างเลยลงไปกินข้าวพี่ภูมิบอกบ่นอะไรอีกเนี่ยครับพี่ภูมิอ่าคือผมจะแนะนำก่อนพี่ภูมินะครับเป็นพี่ชายของผมที่เต้นด้วยกันนะฮะเป็นคนที่แบบชอบโดนเด็กหลอก ครับผม ชอบโดนแบบ เด็กน้อยหลอกให้รักอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะชอบแบบโทรมา hurt ครับผมว่า อะไร feel นี้เลย ครับผมพี่ภูมิ ซื้อใหม่ค่ะเงินมันเหลือไม่เหลือแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่า ให้ของขวัญวันเกิดแม่ไปก็ก็รู้สึกว่าแบบ ต้องใช้จ่ายประหยัดแล้วล่ะ ใช่ครับ จริงๆอ่ะ ที่ผมให้ผมรู้สึกว่าเยอะสำหรับผมนะหมื่นหนึ่งอ่ะให้ของขวัญแม่อะคือผมผมแค่รู้สึกว่าแบบเหมือนทุกปีทุกปีเราก็แบบไม่ค่อยได้ให้อะไรแม่ไงแล้วแบบเหมือนเหมือนปีเนี้ยมันเป็นปีที่แบบว่าอ่ะเป็นปีแรกที่เราทำงานเนี่ยเราทำงานเรามีเงินเดือนอะไรเงี้ย ใช่แล้วรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าพอมันเป็นเงินตัวเองอะที่เอาให้แม่อะผมรู้สึกมันมันภูมิใจอะมัน จริงอะมันภูมิใจกว่าแบบเราเก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อของอะไรดีๆให้แม่อีกเพราะว่ามันรู้สึกว่าเงินเนี้ยเราหามาเองอะแล้วเราเอาให้เขาอะ ใช่ ครับผม อะไรครับ อะไรครับทุกคน เฮ้ยแล้วผมพูดพูด ผมพูดขาดไม่ได้เหรอ พูด แบตจะหมดหรือยังใกล้แล้วฮะเดี๋ยวผมดู ก่อน เหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วฮะทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าไงอะแล้วผมบอกเลยว่าห้าเปอร์เซ็นต์ของผมมันเป็นแบบ มันเป็นแบบ fast ปกติเขามีแต่ fast charge ใช่ไหมอันนี้มัน fast fast ลงเลยอะ ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ อยู่ได้ประมาณสองนาทีสามนาทีอะน่าจะไปแล้วนะครับ ใช่ ครับถ้าใครอยากได้ลายบ้านนะครับทักทักไปหาแอดนะครับถ้า ไม่ต้องให้แอดลง story อ่าแอดแอดมินบ้านนะครับ Big Boom Official ครับ ทักไปหานะครับอย่าอย่าแบบกดเข้าไปดู story นะถ้าแบบกดเข้าไปดู story แล้วเขามี คิว อาร์ code อยู่แล้วอ่ะเราแค่สแกนแล้วมันได้เข้าเลยไงแต่ถ้าแบบเราทักไปแล้วรอรอเขาตอบอ่ะ ใช่รู้สึกว่าแบบเขาจะได้ทำงานที่หนักกว่า จะได้ดูแบบ <laughs> ดู ดูแบบ งานยุ่งดีใช่ ต้องต้องทักไปนะ ครับ แอดจะเหนื่อยไม่แต่ว่า ขอนั่งพับเพียบอ่ะแต่ว่า ผมผมรู้สึกว่าแบบ ท้าทายดีฮะเป็นเป็นอะไรที่ท้าทายดี นะครับ ทักผมผมขอขอพูดคำสุดท้ายก่อนแบตจะหมดอ่าห้ามไปดู story แล้วสแกนเข้านะครับต้องทักเข้าบ้านอันนี้เป็นเป็นกฎของบ้านหลังที่สาม นะครับผม มีเพื่อนผมบอกว่าว่าอีสานให้ฟังหน่อย ผมก็บอกเลยว่า บอกเลยว่า ไม่ <laughs> มันไม่มีฟีลลิ่งพูดอะ จริงอะ เดือนหน้าจะเปลี่ยนสียางไหม เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นสีเดิมเนี่ยฮะ ครับ อ่ะก่อนไปผมให้แคปสักหนึ่งท่า ครับผมผมให้แคปแล้วนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่าแบตผมตอนเนี้ยมันมันจะสามารถไปตอนไหนก็ได้ ให้ให้ ให้แคปแล้วนะฮะ คือถ้าทุกคนแบบมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแบบ มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรอะทักไปถามแอดมินบ้านได้เลย ใช่ครับ แบบสามารถสามารถแบบทักไปว่าแบบคือแบบเหมือนเหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบเราแค่อยากคุยเฉยๆอะเหมือนแค่อยากคุยแบบทักไปว่าบอบอกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยก็ทักไปถามแอดมินบ้านได้เหมือนกันฮะ คือทักอะไรไปก็ได้เลยส่งส่งรูปไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ จริงทักไปเลยอย่าไป อย่าไปแบบ แบบเก็บไว้ในใจฮะเราต้องทักไปบอกแอดมินบ้านเลย ครับ ไม่ก็ ถ้าสมมติสุขภาพแบตมันลดลงกว่านี้ก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกไหมอะมันแบบคือมันมันน้อยอยู่แล้วไหนๆก็ให้มันน้อยกว่านี้แล้วเราไปเปลี่ยนแบตทีเดียวมันก็ไม่น่าเป็นไรอะ ครับก็น่าจะต้องจากลากันไปแล้วครับเฮ้ยแต่ผมรู้สึกอยากพูดค่ะ ค่ะค่ะ บ๊ายบายค่ะ คนเก่ง อะไร